สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิวข้าวกองครับ ที่มารีวิวข้าวกองเพราะว่าเพื่อนผมหลายๆคนเนี่ย ทักกันมาว่าเฮ้ยข้าวกองของกองคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อา อาหารดีไหม น่าทานขนาดไหนอะไรอย่างนี้ครับวันนี้ผมเลยจะมารีวิวให้ดูแต่ก่อนที่จะรีวิวให้ดูเนี่ย คือต้องอธิบายก่อนว่า หลายๆที่อาจจะไม่เหมือนกันครับ บางเพื่อนผมบางคนอาจจะทำงาน เกี่ยวกับก่อสร้างอะไรอย่างนี้ก็มีการสั่งข้าวกองไป หลายๆกล่องก็จะเรียกว่าข้าวกองเหมือนกันแล้วก็จะทักกันเข้ามาเลยว่า แต่ละที่ เนี่ยข้าวกองของแต่ละที่เป็นอย่างไรบ้างซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวข้าวกองของกองถ่ายทำของผมเป็นรายการโทรทัศน์นะครับ หน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือ มีแพคเกจจิ้งที่แบบ ค่อนข้างแน่นหนาแล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน นะครับก็จะเปิดดูข้างใน ก็แต่ละอย่างแต่ละวันก็คือจะมีอาหารสองอย่าง นะอันนี้จะเป็นทาง ทีมงานเขาเลือกสรรกันมาครับซึ่งวันนี้ มื้อเย็นต้องบอกว่าเป็นมื้อเย็นนะครับก็จะมีหมูก้อนทอดแล้วก็จะมี ต้มยำ จะเป็นต้มยำไก่แล้วก็มีข้าวข้าวสวยแล้วก็จะมีช้อน อ่ะให้ดูข้าวสวยก่อนผมว่า ก็ไม่ได้แข็งมากครับเพราะว่า ยังใหม่อยู่ยังพอทานได้ แล้วก็ หมูก้อน หมูก้อนนี้อ่ะ ผมจะแกะต้มยำให้ดูก่อนนะครับพักใส่ถุงมาเรียบร้อย สักครู่นะครับ อ้าว นี่ครับ ต้มยำก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่า เป็นต้มยำไก่นะครับ อ่าก็จะมีไก่ประมาณหนึ่งชิ้น สองชิ้นสามชิ้นใหญ่ๆนะครับกับเห็ด อ่ะ เราจะรีวิวให้ดูก่อนเลยว่าหมูเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะหมูก็ยังพอทานได้นะครับก็ยังใช้ช้อนพลาสติกเนี่ย ทานได้ทานคู่กับข้าว ก็ยังจะน่าเหมาะอยู่ มา เรามาดู ทางไก่กันต่อ ขนาดของชิ้นไก่โอ้ชิ้นนี้ใหญ่มาก ดูนะครับ นี่เบิ่มๆเลย โอ้ย แต่ไก่น่าจะดูน่าจะแข็งมาก อ่ายังพอได้นะครับ เป็นชิ้นแบบนี้ออกมา ก็ชิ้นใหญ่นะครับ ผมว่า ในความรู้สึกของผม แต่จะแข็งไปหน่อย อาจจะไม่เหมาะกับช้อนพลาสติก ถ้าสมมติว่าจะทานเนื้อไก่ให้หมด ว่า ก็จะลำบากหน่อย อ่ะ อาจจะต้องแบบยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วกัดเอาดีกว่าครับ ว่าชิ้นนี้ ค่อนข้างที่จะเหนียวไปหน่อย อ่ะ แล้วดูอีกชิ้น ดูอีกชิ้นดีกว่าครับ ถ้างั้น อีกชิ้นนะครับ อ่ะ ชิ้นนี้ไม่มีกระดูกก็น่าจะพอผ่าน เฉลยไม่มีอะไร แล้วดูชิ้นความใหญ่ของชิ้นนะครับ ก็น่าสนใจนะ อ่ะ ให้ดูชิ้นชิ้นนี้ครับ ก็ไม่ถึงกับ จะบอกว่าไง ก็ แต่มันก็ชิ้นใหญ่นะ แต่ถ้ามันชิ้นเล็กกว่านี้จะกิน อาจจะไม่เหมาะสำหรับปาก อือหือ ไม่ขาดครับ อุ้ย ส้อมหักครับผม ไอ้ช้อนหักครับ เอ่อ ผมว่า มันจริงๆแล้วมัน มัน มันก็ไม่ ไม่ได้เลวร้ายไปซะทุกมื้อครับ มื้อนี้อาจจะเป็นเพราะว่าไก่ค่อนข้างจะเหนียวไปหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็คือจะให้เห็นโดยรวมว่าแต่ละวันของกองถ่ายผมเนี่ย ข้าวกองจะเป็นอย่างไรก็จะมีแน่นอนครับ มีหมูใหญ่ๆสองชิ้น แล้วก็มี อย่างวันนี้เป็นต้มยำไก่ชิ้นใหญ่ๆสักสามชิ้น อย่างนี้ครับ นี่หมูก้อน แล้วก็มีข้าว แล้วก็มีช้อนพลาสติกให้ ซึ่งมันก็โอเคครับ แต่ว่าน่าจะผิดพลาดหน่อยตรงที่ไก่มันเหนียวไปวันนี้ ทำให้ช้อนหักนะ ไก่น่าจะไม่เหมาะกับ กับช้อนในวันนี้นะ ผมว่าก็ลองดูครับผม เพื่อนๆกองอื่นเป็นยังไงมารีวิวกันได้ครับ เพราะว่าเพื่อนผมทักกันมาหลายคนว่า เอ้ย ข้าวกองมึงเป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ย รีวิวให้กูดูหน่อย แต่วันนี้มารีวิวให้เพื่อนดูแล้ว ก็มันจะค่อนข้างแย่หน่อย อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆไหนกองไหนข้าวเป็นยังไงมารีวิวกันนะครับ